ห้าสี่สามสองเขาเลือกอะไนะคะแล้วสุดทีขาไปเที่ยวที่หรอครับทัพง่ไปว่าท่าอะไรคะอ๋อไปฮ่องกงครับไปอื่นก็ไปกับน้องครับน้องสาลีอะไรเป็นคนใจเราหรือเครับว่าเออสรุปยังไงครับวันนี้เป็นคนใหม่ที่ดาใจเราหรือเปล่าก็จริงๆคือก็ต้องยอมรับว่าผมก็คุยกับน้องอยู่คือเราก็ศึกษากันอยู่ครับผมว่า ว่าเราจะไปในทิศทางไหนนี่ครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องใช้ระยะเวลาในการที่เราก็ต้องศึกษากันไปนะตอนนี้ติ๊กขนาดไหนล่ะครับกับการแบบคุยกันมาสักพักแล้วก็คุยกันมาสักพักแล้วครับก็คลิกแค่ไหนคือคือเราก็ยังไม่อยากที่จะบบกขนาดนั้นอย่างเงี้ยแต่ว่าสําหรับผมนะตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมโอเคแล้วก็มีความสุขมากๆแล้วตัวน้องเองก็มีความสุขมากๆใน ในการพัฒนาความสัมพันธ์นะตอนปัจจุบันตอนนี้อะไรอะไรที่เรารู้สึกว่าเอ้เราอยากพบกับคนนี้นะศึกษาคนนี้นะอะไรอย่างเนี้ยค่ะอืมสิ่งหนึ่งเลยก็คือผมรู้สึกว่าน้องน่ารักแล้วน้องก็มีจิตใจที่ดีด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงครอบครัวของน้องด้วยนะครับของพ่อของแม่ของคุณพ่อคุณแม่น้องด้วยเลยครับซึ่งเขาก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีอะไรยงนี้ครับแล้วแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยการที่ ผมได้เข้าไปอยู่นะจุดนั้นเลยครับมันมัน,ม,นมันมีความสุขมากๆแล้วมันก็กําลังเดินทางไปในจุดที่มันมันจะดีแน่ๆอะไรอย่างี้ครับก็เราเราก็เลยแฮปปี้ที่เราจะเดินทาแสดงว่าครั้งนี้ก็คือผู้ใหญ่รับรู้ผู้ใหญ่รับรู้ครับอันนี้เหมือนแบบชนะใจครอบครัวน้องแล้ว้วยใช่ไหมคะชนะใจไหมคือโหยังไม่พูดไม่ได้เต็มปากขนาดนั้นครับเพราะว่าส่วนตัวผมเองผมก็เชื่อว่าผมก็ยังต้องพิสูจน์อะไรอีกหลายๆอย่างแล้วก็ ก็ต้องขอบคุณทางคุณพ่อคุณแม่น้องด้วยทางครอบครัวของด้วยครับแล้วก็ขอบคุณน้องด้วยที่ที่ก็ไม่ได้ตัดสินใจากขาดแล้วก็ผมก็เชื่อว่าผมก็คงจะต้องพิสูจน์อะไรอย่างเงี้ยอีกเยอะเลยแล้วถ้าเป็นความลับในเอกสารนี่ไหครับอม่เลยนี้คือการน้องเข้ามว่าไงมันเคยเป็นเป็นข่าวแล้วเอ่าคือหมายถึงหลังจากที่เป็นหลังากที้เป็นขบอกมาแล้วก็ไปจับดนวการที่วงกลมอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ ก็ไม่ไม่ได้ปุยเจาะลึกอะไรกันขนาดนั้นครับเพราะว่ามันผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติคือผมก็ไปทําบุญเราไม่ได้ไปทําอะไรที่มันเสียหายหรือเรามันก็ยังอยู่ในสายตาของคุณพ่อคุณแม่น้องด้วยไม่ใช่ว่าเราไปกันแค่สองคนเรามีคุณแม่น้องไปด้วยครับกระแสค่อนข้างโดนกระแสค่อนเยอะเหมือนกันครับเขมีข่าวว่าเปิดตัวมาแล้ว เปิดตัวมาแล้วเลยฮะคนก็คนมิจา์เยอะคือไม่ได้เปิดตัวออกมาแล้วแต่ว่าผมว่าผมไม่ได้ปิดมากกว่าคือเราก็ไม่ได้ปิดคือคุยผมว่าคุยคบก็คือคบอย่างฮะคือแต่ว่าสถานะนั้นผมว่าผมก็ยังไม่ได้บ,บอกเลยว่าเฮ้ยเป็นแฟนเป็นอะไรอย่างงี้ครับแต่ว่าผม,มว่านี่แหละผมก็คงจะมาอัปเดตในทุกๆสถานะเพราะผมคิดว่าผมก็คงจะมาอัปเดตกับพี่ๆนี่ยแหละนะเป็นที่แรก แฟนคลับว่าไงบ้างแฟนคลับเรายังไหบ้างแฟนคลับว่าไงบ้างคือผมก็มีมีโอกาสได้คุยกับแฟนคลับบ้างครับคือแฟนคลับเขาก็ก็คือสุดท้ายผมว่าถ้าเขารักเราชอบเราผมก็อยากให้รักแล้วก็ชอบในสิ่งที่ผมเป็นไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเขาผมคู่กับคนนี้ไม่ชอบผมเลยนี่ไม่ใช่ผมอยากให้เขาเข้าใจผมแล้วก็รักในสิ่งที่ผมเป็นมากกว่า พี่การ,รีเขากดดันเลยครับว่าแบบเป็นข่าวของเราเเข่าวตรงๆอะไรเงี้ยคือเขาไม่ได้กดดันอะไรเลยครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาโตมากๆเขาโตเป็นผู้ใหญ่มากๆครับแล้วเขาก็เ<ม>ข้ขขาใจในอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เขามองในเรื่องของการของขอคําว่าคนสองคนมากกว่า<ม>เพราะสุดท้ายแล้วผมไม่สามารถแคร์ใครทั้งโลกได้ครับสุดท้ายมัน ในอนาคตมันก็จะใช้ชีวิตกันอยู่แค่2คนเท่านั้น mm hmm. เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะต้องโฟกัสมันก็คือเรื่องของคนสองคนคือ mm hmm. เมื่อกี้ตุ๊บอกว่าข่าวที่ผ่านมาเราเป็นกังวลเหมือนกันแสดงว่าก็มีผลกับความสัมพันธ์ั้นี้เหมือนกันใช่ไหมทำให้เราอาจจะไม่มั่นใจถึงสูญเสียความมั่นใจบางอย่างไปคือตอนแรกมันมีไหมมันก็มีแต่ว่าเหมือนที่ผมบอกผมก็ต้องขอบคุณทางพ่อคนของที่ท,ที่ไม่ตัดสินผมจากข่าว mm hmm. คือผมที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้ ไม่ได้คิดว่าผมจะต้องไปพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นมันมันมันไม่ใช่เรื่องที่ผมอยู่ดีๆผมต้องไปพิสูจน์ให้ใครเห็นว่าผมเป็นแบบไหนอะไรแบี้แต่ว่าณตอนนี้ครอบครัวน้องและตัวน้องเองก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะพิสูจน์ให้เขาเห็นอย่างตัวเขาเองก็ไม่เคยถามอะไรมาเกื่องกอกับตัวตัวสันนิษฐานเองเขก็ไม่เคยถามประเด็นอะไรที่มันเคยเกิดใช่ครับไม่เคยถามอันนี้ทำให้เราสบายใจด้วยไหม ในการแบบไม่ต้องอึดอัดกับแบบสิ่งที่ผ่านมาแล้วรอยในการตบหา้องจริงๆก็สบายใจครับสบายใจมากๆมาสบายใจที่มันหลายๆอย่างคือว่าผมสบายใจที่ผมได้คุยกับน้องคือเรามีได้เจอกันบ้างเมื่อว่างเราก็ได้เจอกันบเื่อเพราะว่าต่างคนต่างทํางานด้วยสถานะอ่ะน่าจะเมื่อไหร่ดีผมจะแบบก็ยู่ติดแฟนกันนะสถานะโ้ยังตอบไม่ได้ขนาดนั้นครับเพราะว่าเหมือนโมบอกยังไงเราก็ต้องศึกษากันไป มันยังมีอีกหลายอย่างที่ที่เรายังต้องศึกษากันให้ได้รู้มุมที่ดีที่สุดมุมที่แย่ที่สุดแล้วก็ได้รู้ว่าเฮ้ยเรารักกันจริงหรือเปล่าเราพร้อมที่จะคบกันจริงหรือเปล่าเดี๋ยวตอนนี้เราคุยกันมาเท่าไหร่เราคันอะไรนะครับคุกยบบกันมนานอยังเป็ไที่คุยกันก็สักพักหนึ่งนะครับสักพักหนึ่งครับน่าจะหลัก5เดือนโดยประมาณครับแล้ว แล้วความความสัมพันธ์พวนี้ไว้ยังไงบ้างสําสำหรับผมผมก็จริงจังในทุกความสัมพันธ์ไม่มีใครที่ไม่จริงจังกับทุกความสัมพันธ์แล้วก็ไม่มีใครที่แบบอยากเสียใจกับความสัมพันธ์ในทุกๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยผมก็จริงจังมากๆแล้วก็ในอนาคตเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอนะไรย่างเงี้ยแต่ว่าณตอนนี้ผมก็จริงจังแล้วก็โฟกัสกับน้องรั้งรักพวกนี้เราโตขึ้นยังไงบ้างครับ เพหลายอย่างครับผมว่าผมก็ได้เรียนรู้อะไรจากน้องเยอะมากๆคือตอนแรกเราก็คิดว่าน้องเป็นเด็กอายุ20ต้น,ตนๆอ่างเงี้ยแต่จริงๆแม้จะเด็กอายุ20ต้นๆแต่ความคิดเขาผู้ใหญ่มากๆแล้วก็ผมว่าผมก็มีหลายอย่างที่ผมได้เรียนรู้จากเขาผมทําให้ผมได้รู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากโฟกัสในอนาคตเนี่ยมากขึ้นมันไม่ใช่แค่เรื่องการทํางานและมันหลายๆอยา่างมันมองไปถึงอนาคตที่ไกลมาก แล้วมันก็มันทําให้เราวาดอนาคตไว้ค่อนข้างเยอะเนี่ยมันคือสิ่งที่ทําให้ผมได้เรียนรู้ <c oughs> จริงๆว่าอนาคตไว้มีอะไรบ้างจริงๆมันก็หลายอยา่างครับแต่ผมก็ยังบอกไม่ได้ขนาดนั้นอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เราได้แค่วาดแต่ว่านัปัจจุบันเราก็จะทําให้มันไปให้ถึงนี่ต้องกลัวความรักไหมกลัวแบบความรักกลัวความรักไหมผมก็ไม่ได้กลัวความรักที่ผ่านมามครับประการที่ จริงเรากลัวไหมเรากลัวแบบเบบที่บอกว่าเอาเพรนที่ผ่านมามันให้ประสบผลแต่ถ้อว่าเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยส่งผลไหมส่งผลตอนนี้ส่งผลตอนนี้ไหมผมว่าก็ไม่นะครับเพรว่าเมื่อที่ผมบอกเนาะมันไม่มีใครที่แบบอยากเสียใจหรือว่าอยากอะไรกับทุกความสัมพันธ์ทุกคนทําเต็มที่หมดในทุกๆความสัมพันธ์นี่ฮะมันส่งผลไหมมันไม่ได้ส่งผลเพราะความรักแต่ละคนความรักแต่ละครั้งมันก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น ผมก็ผมก็ดีใจผมก็ขอบคุณในสิ่งที่เฮ้ยผมปัจจุบันผมมีความสุขผมแฮปปี้ตอนนี้เออผมได้เจอคนนี้ผมก็อยากทำนี้ให้เต็มที่ที่สุดเครับแต่หล่อขึ้นอ่ะเพราะว่ามีความรักหรือเปล่าอะไปครับผมก็เหมือนเดิมครับแรักหน้าตาแบบนี้หรอไม่มีหลอกหลอกขึ้นจริงหรอปากหวานนั่นเนีอยไรดูแลตัวเองเพิ่มเพราะว่าจริงๆะมีหลายคนชมว่าตรงๆหลอทจริงๆโอ้ขอบคุณครับผมครับจริงๆก็ไม่ได้ มีอะไรมากมายก็ออกกาลังกายเป็นประจําแค่นั้นเองครับแล้วก็รักษาดูแลสุขภาพนอนให้เพียงพออะไรอย่างนี้คหรือว่าความสุขมันแบบล้นออกมาอ่ามันก็เลยแบบเปล่งปลาวิดลึกลงอย่างนี้จริงด้วยผมว่าทุกคนแหละถ้ามีความสุขในการใช้ชีวิตในการดําเนินชีวิตต่างๆเนอะร่างกายหรือสุขภาพสุขภาพทุกอย่างก็จะออกมาดีมากๆว่าตอนนี้แฮปปี้มากเลยแฮปปี้มากๆ หลายอย่างครับตอนนี้ก็มีละครเนี่ยครับที่มาาังจะออนแอร์ก็คือกลิ่นมาลีแต่ตอนนี้ผมก็กําลังมองในเรื่องของธุรกิจในหลายๆอย่างนี่ครับก็มองในเรื่องของพลังงานด้วยพลังงานตอนนี้ที่ผมทําอยู่ก็เป็นเกี่ยวกับโซลาเซลล์ครับผมตอนนี้ก็มาทำพาร์ทเนอร์กันกับอ๋ออโซลาวัตต์อะไรี่เป็นธุรกิจของผมเป็นธุรกิจของผมเลยโซลาเซลล์เลยผมก็รับติดตั้งทั้งแต่ ตั้งแต่บ้านไปยังโครงการต่างๆหมู่บ้านไปจนถึงโรงงานไปจนถึงฟาร์มขนาดไปขนาดใหญ่เลยก็เป็นโซล่าเซลล์แล้วด้วยยุคนี้ครับด้วยยุคปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนมากๆแล้วก็ผมก็มองไปจนถึงแบบ 2- อสปีข้างหน้าอะไรเงี้ยที่ที่มันจะร้อนไปมากกว่าน,นี้อีกอย่างเงี้ยเพราะว่าผมก็เลยรู้สึกว่าธุรกิจนี้มันเป็นของเือยากด้วยครับผมก็เลยรู้สึกว่าผมก็เข้ามาที่จะมาร่วมเป็นพาร์ทเนอร์แล้วก็ร่วมมาบริหารแล้วก็ จะเป็นคนไปออกพื้นที่เองด้วยครับผมไปลงพื้นที่เองด้วยที่ผ่านมาผมก็ไปมาแล้วสอบสัาที่เพิ่งมาเริ่มครับก็ไปสถานที่ใหญ่ๆแล้วก็ไปจัดวางเองว่ามันวางไปเปิดแปลนของแต่ละที่ว่าเฮ้ยตรงนี้วางได้แค่ไหนเชฟตรงนี้โดนแสงแดดได้มากน้อยเพียงใดทิศนี้ควรวางตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปศึกษาแล้วก็ จะทําตรงเนี้อย่างเต็มที่ี่แัดเป็นไงบ้างพอลงไปยินเองแล้วอะไรอยไางเง้สนุกดีมากครับสนุกมากๆครับแล้วก็รู้สึคกคาอินกับเรื่องพลังงานตอนนี้มากๆพลังงานไฟฟ้าพลังงานใอความร้อนอย่างเงี้ยครับก็มาสนุกอ่ะเราลงพื้นที่เองผมรู้สึกว่าผมได้ดูแลลูกค้าอย่างเต็มที่ผมชอบงานบริการมากๆแล้วก,การที่เขาติดต่อมาการที่เขาสนใจในสิ่งที่เราสนใจอยู่แล้วเราได้พูดในสิ่งที่เราสนใจแล้วเขาจะทําไม่ทํานั้นไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องของของมันไม่ใช่ประเด็นประเด็นมันคือการที่เราได้คุยกันจะทําไม่ทําอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเขาทาผมก็บริการอย่างเต็มที่แล้วก็เราดูแลกันอย่างดีมากๆตแต่จุดเริ่มต้นของการทําแล้วก็หลังการขายเลยผมก็จะไปหน้างานเองเลย ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านโรงงานฟาร์มหรือเป็นอาคารต่างๆอะไรอย่างี้ครับอันนี้เรียกว่านักธุรกิจท่านหนึ่งเลยใช่ไหมครับจะพูดอย่างไรก็ได้ผมลงมาผมจริงจังกัแบธบุรกิจนี้อย่างเต็มที่มากๆครับผมจะเรียนมาเฉพาะว่าเพราะมันน่าจะเป็นเรื่องแบบไม่ได้เรียนมาเฉพาะครับแต่ว่าผม<ต>มาศึกษา,า,<ๆ>าอย่างเฉพาะเลยแล้วก็จริงจังมันมากๆให้เวลากับมันแล้วก็ศึกษากับมัน เราลงพื้นที่เองในทุกทที่ที่เราจะสามารถเป็นข้อมูลให้เราได้แล้วก็อย่างบ้านผมตอนนี้ที่กำลังสร้างอยู่แล้วก็ผมก็ติดตั้งด้วยเอครับก็ใช้แบรนด์ตัวเองด้วยฝากได้นะถ้าสนใจลูกค้าติดต่อ,อยังไงบ้างคะก็ฝากหน่อยนะครับตอนนี้นะครับผมมาดำเนินธุรกิจโซลาเซลล์นะครับก็รับติดตั้งทั่วเลยกรุงเทพปริมณคลต่างจังหวัดก็ทักเข้ามาได้เราก็จะมีการซูมเพื่อการมาพูดคุยนก่อนว่า จะสามารถไปทําได้ไหมอะไรครับมันเริ่มตั้งแต่กิโลวัตต์ยันเมกะวัตต์เลยผมทําตั้งแต่5กิโลวัตต์ก็คือในจํานวนที่เล็กแล้วก็ไปใหญ่มากๆในขณะในขนาดฟาร์มเลยก็สามารถทักกันเข้ามาได้ในเพจออโซลาวัตครับหรือว่าแอดไลน์ได้คือออ s โซลาครับโอเคครับขอบคุณที<อ>่มายินด<อ>ีด<อ>้วยครับ